ทุกคนของฟรีชิ้นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นมงกุฎดาวที่มีปอมปูลินอยู่ด้านบนนะคะ เป็นมงกุฎดาวสีเหลืองทองแบบนี้ มีใครอยากได้บ้างคะ ซึ่งเขาแจกเพียงแค่ 3,500 ชิ้นเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไง ซึ่งหากน้องๆคนไหนที่ไม่เคยเล่น map นี้เลยนะคะน้องๆเป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถได้ของฟรีชิ้นนี้เช่นกัน ซึ่งน้องๆจะต้องทำการยืน AFK อยู่ใน map หรือยืนเฉยๆนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ spin มา ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ spin นะคะ ในการสุ่มที่จะได้มงกุฎอันนี้นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะได้ spin นั่นก็คือ เรายืน 1 นาทีเราจะได้1 spin ค่ะ ซึ่งตัวพี่แป้งแนะนำให้น้องๆนะคะ ยืนไปให้ตัวเองได้หลายๆ spin ก่อนแล้วค่อยหมุนทีเดียวนะคะ ของชิ้นนี้เพิ่งมา ยังมีเวลาให้น้องๆสามารถยืน AFK เพื่อเอา spin เยอะๆแล้วค่อยมาหมุนทีเดียวนะคะ อย่ายืนไปหมุนไปนะคะน้องๆพี่แป้งว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาและโอกาสที่ได้มันจะน้อยนิดนึงนะคะ ยืนไปแล้วแบบได้สัก100 spin แล้วค่อยหมุนตุ้ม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 ทีเดียวนะคะ เพราะการหมุนมันก็ช้าค่อนข้างที่จะช้านิดนึง ยังไงซะใครที่อยากได้ก็ลองมาทำดูนะคะ ด้านขวามือมันจะบอกอยู่ค่ะน้องๆว่าตอนนี้ของออกไปกี่ชิ้นแล้วนะแล้วเหลือเท่าไหร่